ร้านนิดาวิกสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำการรีวิววิกผมเต็มหัวนะคะ รุ่นนี้คือขายดีมากๆนะคะ ชื่อรุ่นสี่เอ่อ นะคะ <laughs> ขอดูรหัสก่อนนะ รุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่ารหัส สี่แปดหกหนึ่ง นะคะ รหัส สี่แปดหกหนึ่ง นะคะ เป็นผมตรงซอยสไลด์ความยาวประมาณ ห้าสิบ เซนนะคะ ก่อนอื่นเลย คุมเน็ตเก็บผมนะคะ แม่ค้าก็จะแถมให้คู่กับตัววิกนะคะ คุมเน็ตเก็บผมเสร็จนะคะ ก็ใส่วิกได้เลยไม่ยากนะคะ เน็ตของเรานะคะ ก็จะคุมเหมือนหมวกอาบน้ำถ้าลูกค้าหัวใหญ่ก็กระจายผมด้านหลังให้ฟีบที่สุดเนาะอ่ะ วิกผมนะคะ รุ่นนี้ สี่หกแปดหนึ่ง ลูกค้าจะเห็นว่าทรงสวยมากเป็นตรง ผมตรงสไลด์ซอยนะคะ ไล่ระดับเนาะ มีหนังศีรษะนะคะ ตัวนี้แม่ค้าใส่สีบอลหมุนเขียวให้ดู ด้านในยางยืดอย่างดี ท้ายทอยมีสายปรับระดับให้นะคะ เป็นช่องเป็นช่องนะคะ ตัวนี้เป็นไหมเกาหลีด้าน มีความที่คล้ายผมจริงมากที่สุด ที่ร้านของเราเป็นไหมเกรดพรีเมียมทุกรุ่นทุกแบบนะคะ ก่อนอื่นเลยแล้วก็ ปรับระดับก่อนนะคะ ถ้าใครหัวเล็กนะคะ ก็ นี่นะคะ หัวเล็กก็ปรับใส่ช่องในสุดนะคะ หัวใหญ่ก็ปรับช่องนอกๆ อันนี้แม่ค้าเดี๋ยวจะปรับช่องในสุดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครหัว หัวใหญ่ก็ปรับขยับออกมาได้เลยเนาะ หัวเล็กก็ ปรับในสุดให้มันกระชับหัวเรามากที่สุดนะคะ สำหรับลูกค้าที่อาจจะใส่วิกยังไม่เก่งเอานิ้วโป้งสอดใส่ตรงด้านหน้าแบบนี้เนาะ แล้วก็เลื่อนเลื่อนลงมานะคะ มันจะยืดนะคะ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะใส่ยาก มันจะยืดตามศีรษะของเราเลยนะคะ อ่ะ อันนี้แม่ค้าปรับ ตรงนี้เป็นจอนเอาไว้บนหูเรานะ คุณลูกค้าอย่าเอามาทับหูนะ มันจะแอบเจ็บนะคะ เสร็จนะคะก็หวีเซ็ตทรงได้เลย เห็นไหม วิธีการใส่วิกไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ วิกผมที่ร้านของนิดานะคะ ก็จะเป็นไหมเกาหลีด้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือจะมีความที่คล้ายผมจริงมากๆนะคะ แล้วก็ ทนความร้อนได้ห้ามเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ รีดได้ไดได้นะ ลอนได้นะคะ นี่รุ่นนี้นะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ จะส่งให้ฟรีแถมเน็ตเก็บผมนะคะ สีที่แม่ค้าใส่สีบอลหม่นเขียวนะคะ มีสีน้ำตาลธรรมชาติ สีโค้ก สีกาแฟ แล้วก็สีบอลหม่นเขียวนะคะ นี่สนใจนะคะ กดสั่งในตะกร้าได้เลยนะคะ